พี่คะ เอาพี่มือที่แข็งแรงวางไว้ตรงหน้าท้องของพี่ๆค่ะ เอาพี่มือที่แข็งแรงวางไว้ที่หน้าท้องก่อน เสร็จแล้ว ปิดพี่ปากที่แข็งแรงของพี่ๆลงไปด้วยค่ะ โอเค เอาพี่ตาที่แข็งแรงของพี่ๆนะคะ ปิดลงไปด้วย แล้วก็เหยียดพี่ขาที่แข็งแรงออกไปค่ะ ปิดพี่ตาก่อนแล้วเด็กๆ ปิดพี่ตาลงไปค่ะ พี่เชอเบลปิดพี่ตาของพี่เชอเบลลงไปค่ะ พี่ณภัทรด้วย เหยียดพี่ขาที่แข็งแรงออกไปให้สุดเลย ไม่ต้องงอขาไว้นะคะ แต่ไม่ต้องปิดพี่หูนะ เพราะพี่หูจะต้องฟังพี่นิทานจากคุณครูก่อน แต่ในขณะนี้ให้พี่ๆปิดพี่ตา ปิดพี่ปาก แล้วก็เปิดพี่หูเอาไว้ แล้วเอามือที่แข็งแรงของพี่ๆวางไว้ตรงหน้าท้อง ให้มีสติเอาไว้ว่า โอ้ เราก็ กำหนดลมหายใจเข้าออกของเรา ให้มีสติที่สุด จำไว้นะคะ ถ้าเปิดพี่ปากคุยกันกับเพื่อนๆปั๊บ เราจะไม่ได้ยินพี่นิทานที่น่าฟังเลย เราจะพลาดโอกาสสำคัญว่า เอ๊ะ คุณครูเล่าเรื่องอะไรให้ฟังเนาะ ปิดพี่ตาลงไปเลยค่ะ ถ้าปิดพี่ตา ปิดพี่ปากปั๊บ พี่หูของพี่ๆจะได้ยินเสียงดีๆจากคุณครูหนึ่ง แต่ถ้าเปิดพี่ปากคุยกันกับเพื่อนปั๊บ โอ้ พี่ๆจะพลาดโอกาสได้ฟังเรื่องดีๆเลย พี่ลองกองคุณหนึ่งเป็นกำลังใจให้ เก่งมาก พี่ลองกองเก่งมากเลยค่ะ พี่ลองกองสามารถ นอนนิ่งๆได้เยี่ยมที่สุดเลย เป็นคนที่เยี่ยมยอดมากเลย เอ๊ะ พี่ฟ้าอยากเป็นคนที่เยี่ยมยอดไหม ถ้าพี่ฟ้าอยากเป็นคนที่เยี่ยมยอด พี่ฟ้าก็เหยียดขาพี่ฟ้าออกไป พี่พึกอยากเป็นคนที่เยี่ยมยอดไหมคะ ถ้าพี่พึกอยากเป็นคนที่เยี่ยมยอด พี่พึกปิดพี่ตาของพี่พึกลงไปเลยค่ะ เยี่ยมมาก เราคือคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลย เอ๊ะ พี่เชอเบลอยากเป็นคนที่ยอดเยี่ยมไหมคะ เก่งมาก พี่ดิวคะ พี่ดิวอยากเป็นคนที่ยอดเยี่ยมไหม พี่ดิวเหยียดพี่ขาก่อน พี่ดิวไม่เอาพี่ขาของพี่ดิวเตะโต๊ะของคุณครูอย่างนั้นนะคะ ปิดพี่ตาของพี่ดิวลงไปเลย เยี่ยมที่สุด พี่ไอหมออยากเป็นคนที่เยี่ยมยอดไหม ถ้าเป็นคนที่เยี่ยมยอดพี่ไอหมอต้องไม่เปิดพี่ปากนะคะ พี่พลึกด้วย พี่พลึกเอาพี่มือที่แข็งแรงวางไว้ตรงหน้าท้องก่อน พี่หนึ่งเล็ก เหยียดขาพี่หนึ่งเล็กออกไปค่ะ เยี่ยมมากค่ะ เราคือคนที่ยอดเยี่ยม เดี๋ยวคุณครูหนึ่งมีรางวัลให้เป็นนิทานนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวนี้แหละ นิทานเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าแม่มดขนมหวานกับนางฟ้าฟันผุ เรื่องโดย ผู้ใหญ่ใจดีชื่อวิเชียรชัยบัง ภาพโดยผู้ใหญ่ใจดีชื่อประนอมขั้วกลาง เดี๋ยวเราฟังไปพร้อมๆกันเลยนะ โอเค นี่ไง แม่ร้านแม่มดขนมหวานตั้งอยู่ติดถนนใหญ่มีขนมมากมายช่างน่าตื่นตาตื่นใจ ดูในชั้นนั้นสิเต็มไปด้วยลูกอมและขนมหวานสีสันสดสวยมากมายเห็นแล้วต้องตาติดใจ เพราะรู้ว่าเหล่านางฟ้าฟันผุต่างก็ชอบลูกอมและขนมหวานแม่มดจึงทำทั้งลูกอมและขนมหวานแต่เอ๊ะ ขนมหวานอะไรบ้างนะ แม่มดมีโรงงานที่เอาไว้ปรุงลูกอมและขนมหวานได้หลายร้อยชนิดมีน้ำตาลกองโตเท่าภูเขา มีสีหลากหลายไว้แต้มขนมแต่งกลิ่นด้วยเวทมนต์ยวนใจ ตอนกลางคืนแม่มดจะแอบทำลูกอมและขนมหวานทั้งคืน ลูกอมผสมหนอนช็อกโกแลตไส้กิ้งกือ เค้กหน้าไข่ไส้เดือนขนมกรุบกรอบจากปีกค้างคาว น้ำหวานสีเหลืองจากเมือกหอยทากน้ำหวานสีแดงจากน้ำตาคังคกอกหักน้ำหวานสีดำจากฉี่หมีป่วย ยามรุ่งแม่มดขนมหวานก็ร่ายเวทมนต์ขนมหวานไปในเมฆหมอกของความมืด เวทมนต์ขนมหวานลอดเข้าทางช่องแตกของหน้าต่างบางก็ลอดเข้าช่องใต้ประตูอบอวนอยู่ในบ้าน รุกเข้าไปในห้องนอนกล่อมให้เหล่านางฟ้าฟันผุต้องมนหลงไหลในขนมหวานจนไม่อยากกินข้าวไม่อยากกินอาหารให้อยากกินแต่ขนมหวาน ยามเช้าแม่มดขนมหวานเปิดร้านเหล่านางฟ้าฟันผุก็กรูกันเข้ามา ประตูเวทมนต์เสียงดังติ้งตอง ลูกอมติ้งตอง ขนมหวาน เวทมนต์ติ้งตอง ลูกอม ติ้งตอง ขนมหวานครอบงำเหล่านางฟ้าฟันผุให้เชื่อฟัง แม่มดขนมหวานใช้งานเหล่านางฟ้าฟันผุให้ไปร่ายเวทมนต์ติ้งตอง ลูกอม ติ้งตอง ขนมหวานให้คนทั้งเมืองหลงไหลในขนมหวานจนไม่อยากกินข้าวไม่อยากกินอาหารให้อยากกินแต่ขนมหวาน ในที่สุด คนทั้งเมืองก็ตกอยู่ในเวทมนต์แม่มดขนมหวาน ทุกๆวัน ผู้คนมุ่งหน้าไปที่ร้านแม่มดขนมหวาน จนเสียงประตูร้านดังไม่ขาดสาย ติ้งตองลูกอม ติ้งตองขนมหวาน แล้วทั้งเมืองก็มีแต่คนเสื่องซึม ร่างกายทรุดโทรมเพราะกินแต่ลูกอมกับขนมหวาน ว้าว นิทานจบแล้วค่ะเด็กๆ ทุกคนเหยียดขาให้ตรงออกไปก่อนนะคะ โอเค ค่อยๆยันตัวเองขึ้นมานะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค พี่นาเดียยังนอนอยู่นะคะ
หลับแล้วมั้ง
นาเดีย เกิดอะไรขึ้น
หลับเหรอ
โอ้เสียงคุณหนึ่งอ่อนหวานขนาดนั้นเลยเหรอคะ กล่อมพี่นาเดียได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ สุดยอดมาก <laughs> เป็นไงบ้างนาเดีย ฝันเห็นพี่เห็นนางฟ้าฟันผุไหม <laughs> ไม่เป็นไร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  เอามือจับหัวน่ากลัวจริงๆ เอามือแตะไหล่ใช้ไหล่จริงๆ เอามือกอดอกตลกจริงๆ เอามือวางตักน่ารักจริงๆ ฟังคำถามผู้หนึ่งให้ดีนะ คำถามแรก นิทานเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าอะไร
แม่ขนมหวานนางฟ้าฟันผุ
โอ้ พี่ขวัญเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากเลยใช่ แม่มดขนมหวานกับนางฟ้าฟันผุใครจำได้ว่าเรื่องนี้ใครเป็นคนแต่งผู้ใหญ่ใจดีคนนั้นชื่ออะไรอ่ะพี่นาเดีย
ใช่
อ๋อครูใหญ่วิเชียรชัยบางเก่งมากค่ะ แล้วภาพล่ะคะ ภาพผู้ใหญ่ใจดีคนไหนเป็นคนวาด ใครเป็นคนวาดเนาะใครจำได้
เบลยกมือ
เชอเบลจะตอบเหรอคะ อ่ะใช่ชื่ออะไรคะ คนวาดชื่ออะไร
ดิวไม่ต้องเล่นดิวไม่ต้องเล่น รองเท้าขาดเร็วจะเล่นยังไง
ชื่อว่า
รองเท้า
ประนอมขั้วกลางโอเค อ่ะเริ่มต้นเรื่องเราถามเริ่มต้นเรื่องก่อนเปิดมาปั๊บ เราพูดถึงใครก่อนเลย
แม่มด
แม่มดทำอะไร
แม่มดกำลังทำ
ขนมใช่ไหม
ขนมหวาน
ใครจำเมนูของแม่มดได้
ขนมหวาน
มันมีเมนูแปลกๆด้วย
ลูกอมขนม
ลูกอมกับขนมมันมีเมนูแปลกๆด้วยอ่ะคิดสิ มีเมนูอะไรบ้างลูกอมผสมอะไร ลูก
ไส้เดือน
มันมีลูกอมผสมหนอนแล้วก็ช็อกโกแลตไส้อะไรนะ
ไส้กิ้งกือ
ไส้กิ้งกือเค้กหน้าอะไร
เค้กไส้เดือน
เค้กหน้าไข่ไส้เดือนมีขนมกรุบกรอบจากปีกอะไร
ปีกเดื
หมายปีกค้างคาว ใช่อุ๊ยน่าอร่อยเลยเหรอคะ
ไม่อ้วนจังอ่ะ
น้ำหวานสีเหลืองจากเมือกอะไร ไม่น้ำหวานสีเหลืองจากเมือกอะไร เมือกหอยทาก แล้วน้ำหวานสีแดงจากน้ำตาอะไร
หวานสีแดง
น้ำตาคังคกอกหักค่ะและน้ำหวานสีดำจากอะไร ฉี่หมีกลูมฉี่หมีฉี่หมีนะคะ ดูภาพนี้
โอ้โห
เวลาเรากินขนมหวานเนาะเข้าไปปั๊มโอ้ยเดี๋ยวขอเก็บเด็กก่อนเอามือจับหัวหน้ากลัวจริงๆเอามือแตะไหล่ใช้ไหล่จริงๆเอามือกอดอกตลกจริงๆเอามือวางตักน่ารักจริงๆอ่ะกรรไกรแบบไม่มีเสียงสิ1 2 3โอเคดูภาพนี้เด็กๆคิดว่าที่พี่นางฟ้าขนมหวานจากหน้าตาสวยๆเป็นแบบนี้เพราะกินอะไรคะ
ลูกอมที่แปลก
กินลูกอมที่แปลกๆและก็กินลูกอมจากที่ผสมน้ำตาลเยอะๆใช่ไหมคะ
ใช่แค่นี้ก็อ้วนเลย
ฟันผุ อ้วนอาจเสี่ยงเป็นเบาหวานด้วย ใช่ไหม
เป็นเบาหวานตาหนูก็เป็นเบาหวานดูหนูกินลูกอมฟันหักเลย
ใช่ นี่ เด็กๆเห็นหรือยังว่าการกินขนมหวานมันดีกับตัวเองไหม ไม่เสี่ยงฟันผุแต่เวลาฟันผุคุณป้าหมอผู้ใจดีก็จะถอนออกให้เวลาโดนต้นถอนนะมันก็จะเจ็บใช่ไหมคะ
แต่หนูให้พี่หนู
แต่ถามว่า กินขนมหวานได้ไหมมันก็กินได้แต่เวลากินเสร็จแล้วต้องทำยังไง
แปรงฟัน
ใช่ต้องแปรงฟันทุกครั้ง
หนูกินลูกอมเสร็จหนูก็แปรงฟัน
แต่กินมากดีไหม ไม่ดีแล้วก็ต้องแบ่งกินสารอาหารอย่างอื่นด้วยนะคะใช่
โบราณบอกว่ากินเสร็จต้องแปรงฟันด้วย
ใช่ถูกต้องแล้วควรแปรงฟันครั้งละกี่ครั้งต่อวันดี กี่ครั้งดีพี่ณภัทร
กินเห็น
ในหนึ่งวันต้องแปรงฟันกี่ครั้งดีคะเด็กๆ2 ครั้งคือเช้ากับเย็นแต่ก็ควรแปรงตอนเที่ยงด้วยกินข้าว ตอนกินข้าวเสร็จใช่ถูกต้องใช่ เพื่อกันไม่ให้ฟันของเราผุเนาะเราไม่รู้เรากินอะไรเข้าไปบ้าง
เนี่ยครูหนูเห็นอันนี้ด้วย